สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาแจกในส่วนของ ไอ ดี Free Fire กันอีกแล้ว พร้อมกับแจกโค้ดฟรี แต่คลิปนี้ถ้าถึง สองพัน วิวเดี๋ยวพี่จะแจกให้นะครับเหมือนเดิมถ้าถึง สองพัน วิวก็เดี๋ยวพี่จะแจกให้ แต่หลักๆเลยวันนี้พี่จะแจกในส่วนของโค้ดฟรีเป็นโค้ดเติมเงินให้น้องไปเติมดูนะครับว่า แล้วก็เอาไปสุ่มดูนะครับ นี่เดี๋ยวพี่จะสุไปเติมให้ดูก็คือน้องกดไปที่เติมเงินแล้วก็น้องกดไปที่เติมโค้ดแล้วน้องก็ใส่ลงไปนะครับ ที ที สามหกเก้าตามนี้นะใครเร็วใครได้ กดไปปั๊บน้องๆก็จะได้ แบบนี้สำเร็จรับรางวัลสำเร็จนะครับ พอได้สำเร็จแล้วมันก็จะขึ้นยอดให้ตรงนี้นะครับ เป็นยอดเครดิตน้องๆก็สามารถเอาไปซื้อเป็นในส่วนของ ไอ ดี ได้เลยหนึ่งร้อยนี้น้องๆสามารถซื้อ ไอ ดี การตีเอ้ไอดีการตีไอดีงบน้อยนี่ของการตีไอดีงบน้อยห้าสิบเครดิตนะครับ ก็มีก็ไอดีไม่มีเกลือ เดี๋ยวนะ อันนี้มันของการันตีด้วยราคาห้าสิบของสมัยที่กาดิเมะเดี๋ยวเราดูกันก่อนว่าเป็นยังไง อันนี้มันร้านค้ามีเก็บอะไรบ้างขอดูก่อน Free Fire อาร์ วี แต่คือพี่ไม่เล่นในส่วนของ อาร์ วี แต่พี่เล่น Free Fire แต่ใครเล่น อาร์ วี เรามาซื้อกันดูนะครับ รีวิวสุ่มแล้วก็รีวิวกันหน่อย ส่วนนี้เป็น Blox Fruits วงล้ออันนี้ก็วงล้อวงล้อ แต่คลิปนี้พี่สุ่มไปในส่วนของวงล้อบ้าง เป็นวงล้อนี้นะครับไปถึงเก้านะครับ ไม่รู้ว่าได้ไอเดียอะไร เดี๋ยวดูกัน ไปครับหนึ่งร้อยเครดิตสามารถสุ่มได้หนึ่งครั้งแต่ถ้าน้องๆไปสุ่มแบบงบน้อยก็ได้สองทางโอ้พี่ได้ส่วนของไอดีงบน้อย ไม่รู้ว่าคุ้มไหม ถ้าซื้อ ถ้าพี่ไปซื้อในส่วนของหน้า ช่องมันห้าสิบเองอันนี้เป็นสิบเก้าเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเทียบไหมไอดีงบน้อยราคาแปดสิบเก้าบาทก็ไม่ได้แย่นะครับ บอกเลยว่าโคตรจะตึงเหมือนกัน ดูดิ มีในส่วนของมัดมังกรด้วยแล้วก็เป็นในส่วนของเสื้อนี้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตที่แบบแพงอยู่พร้อมกับกางเกงกางเกงยีนแบบนี้มันมันแพงอยู่เหมือนกันนะครับ มันน่าจะเป็นในส่วนของเสื้อวินหรือว่าอะไรสักอย่าง แล้วก็ที่พี่ใส่อยู่นี่คือรองเท้านี่คือเป็นเสื้อรองเท้าระดับตำนานเลยนะพร้อมกับหน้ากากนี่โคตรตึงนะครับไอ้ดีนี้ใครอยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็ช่วยดันคลิปนี้ถึง สองพัน วิวเดี๋ยวเราทำการแจกสุ่มแจกให้เหมือนเดิมนะครับ